สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ดูงานนะครับ ดูงานคืนนะครับ งานอีลุ่มนะครับ คืน ผีเสื้อนะครับ คืนผีเสื้องานอีลุ่มนะครับ งานต่อนกอีลุ่มนะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ตั้งไอ้นี่เอานะครับ จะ ภาพจะไอ้นี่หน่อยนะครับ ครับ สวยๆครับ นี่ครับเพิ่งเข้าสายเมนเสร็จนะครับ สายเมนก็เป็นสายมูลลี่นะครับ หลักทองเหลืองนะครับ หลักทองเหลือง เจียปลายสวยๆเนียนๆครับ เจียแล้วก็เอากระดาษทรายขัดอีกรอบนะครับ เพื่อไม่ให้มันสากไม่ให้มันเกาะกับสายเมนนะครับ ครับเขียวๆเลยครับ หลักทองเหลืองยาว 6.5 นะครับ ความยาว 6.5 ความกว้างของบ่วงก็ ประมาณ 5.3 ครับ ที่ 5.3 ประมาณนี้นะครับ งานก็นี่เลยครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเนียนๆครับ ไปเนียนๆเลยนะครับ ห่วงก็ไม่ใหญ่นะครับ ห่วงเล็กนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นงานชุดแรกที่ผมทำนะครับ งานชุดแรกที่ผมทำ มือใหม่หัดทำครับ P ต่อไป PE นะครับ PE ถัก 8 นะครับ PE ถัก 8 ผมจะเป็น PE 6 นะครับ ถัก 8 PE 6 นะครับ 0.40 ประมาณนี้นะครับ จะใหญ่หน่อย เพราะว่ามันเป็น PE ผมสั่งมาไว้ใส่เบ็ด ตี ปลาหน้าดินนะครับ ไม่ได้ใช้ก็เลย เอามาลองใช้กับตัวนี้ดูนะครับ ก็ใช้ได้ครับ แต่จะใหญ่ไปหน่อยนิดนึง ก็ไม่ใหญ่มาก มันหลากสีมันก็เลยมีหลายสีนะครับ มีสีม่วง สีชมพู สีเขียวด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ซีเรียสครับ ตัวนี้ผมทำทดลองครับ ไว้ใช้เองครับตัวนี้ ถ้าพี่ๆน้าๆนะครับ สนใจนะครับ อยาก ได้นะครับ อยากได้นกกว นกอีลุ้มนะครับ นกกวักนกอีลุ้ม ก็มีนะครับ ถ้าอยากได้ก็สั่งเข้ามาได้ครับสั่งทำได้ครับ รับทำนะครับ ถ้ารอได้นะครับ ผมไม่ได้ทำไว้นะครับ ผมก็มีงานประจำด้วย อันนี้ผมก็มาทดลองทำดูครับมือใหม่นะครับ งานสวยครับงานสวยๆนะครับ นี่เลยครับ สวยทุกหลักนะครับสวยทุกหลัก สวยทุกหลักแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ งานเก็บยังไม่ได้ทำนะครับงานเก็บ สวยทุกหลักแน่นอนครับ มันหมานครับ สวยด้วยหมานด้วยนะครับ นี่งานนี้ลุ่มครับ งานนกกวักนะครับนี่งานนกกวักนะครับ งานนกกวักครับ ยังไม่มีรังเก็บนะครับงานนกกวักก็ สวยนะครับ เป็นเอ็นเบอร์90นะครับ ความกว้างของห่วงก็อยู่ที่5นิ้วนะครับที่5นิ้ว ต่อไป 2.5 นะครับ สวยๆเลยครับ สนใจสั่งทำได้นะครับ นี่ครับ ส่วนงานอีลุ่มนะครับ งานนกอีลุ่มนี้เป็น N เบอร์70นะครับ N เบอร์70 N ตาเหี่ยวหัวเหลืองนะครับ ยี่ห้อซีฮอกนะครับ สวยๆครับ เอ็นลื่นๆครับ ลื่นๆเลยครับ ไม่มีติดขัดครับ ติดนี่ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ ของผมไม่มีล็อกนะครับ ไม่ใช่ระบบมีล็อกนะครับ แต่รับรองได้ครับ ติดแล้วไม่มีหลุดนะครับ เข้าข้อนี่อยู่อย่างเดียวนะครับ ครับใครสนใจนะครับ พี่ๆน้าๆก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร ID ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครสนใจ อยากจะ สั่งทำนะครับ อยากจะช่วย หาค่าขนม เพิ่มนะครับ งานสวยๆนะครับ สั่งทำเข้ามาได้นะครับ ผมจะทำให้อย่างสวยงามเลยครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ก็ผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ จะลาแล้วนะครับ ฝากพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ